เออ มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีเออ ไปต่อจังหวัดยาวโอ้โห มาอีกเปล่าแจกอีกเปล่า มาโอ้โหมาร้อยเจ็ดสิบสองบาทคูณสิบยักไปให้ ล็อกหนึ่งโอ้โหมาหนึ่งร้อยเอ้ยใช่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทแล้วนะเอาเรื่องของคุณนาบอกเลยเอาเรื่องที่ตาคุณนาก็ได้ตามมาได้คุณนะเออโอ้โหเอาเรื่อง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะใครที่เข้ามาช่วยฝากไลค์กดติดตามตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บ izebet คุณนะก็ขอไปเกมสล็อตกันดีกว่าคุณนะ เราขอไปจากค่ายวีจีเลยดีกว่า เราก็มาดูเกมกันดีกว่าเราจะเล่นเกมเสียงกันนะเออเสียโคกอย่างนี้คุณนะ เสียโคกคนได้อยู่ข้างล่างสุดนะเออเราไปดีกว่า โหเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยคุณดูนะ มา เราเข้าเกมกันดีกว่าคุณดูนะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเรา ไปกันดีกว่าตอนนี้ผมก็มีทุนอยู่หนึ่งพันบาทก็ได้หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งพันบาทเนี่ย โอ้โหดูตังค์ไม่เป็นเลยอ่ะ ขออนุญาตเบาเสียงนะขอไปสักเบส เบสสิบป่ะ ไปว่าสามสิบหมุดเออสิบหมุดแรกไปดีกว่ากันนะ สิบหมุดแรกพอดีกว่ามาตาแรกก็เปิดมาแล้วก็ได้โอ้โหเอาเรื่องตาแรกก็เปิดมาเลยนะ ตาแรกก็เปิดมาเลยเออ ตาแรกก็เปิดมาก่อนมาเรื่องโอ้โหมาคูณสิบหนึ่งร้อยบาทก็เอาเรื่องมาก็นะสำหรับใครอยากจะไม่อยากตานะที่จะมาไปธนาคารเขาเองก็ตามคนละหนึ่งบาทสองบาทก็เขาเล่นกันได้คุณดูก็ไปเอากันดีกว่าเท่าไหร่ มาหนึ่งพันบาทนะเอาเรื่องแต่เราก็ไม่ไปตามเขาได้คุณนะเออ โอ้มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีเออ ไปต่อจังหวัดยาวโอ้โห มาอีกเปล่าแจกอีกเปล่า มาโอ้โหมาร้อยเจ็ดสิบสองบาทคูณสิบยักไปให้ ล็อกหนึ่งโอ้โหมาหนึ่งร้อยเอ้ยใช่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เอาเรื่องของคุณนะบอกเลยเอาเรื่องที่ตาคุณนะก็ได้ตามมาได้คุณนะเออโอ้โหเอาเรื่องมาอีกแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วคุณเอาว่ะเอาว่ะ มาเออมาโอ้โหสองร้อยบาทคูณสิบยักไปให้โอ้โหมาต่อใครยังไม่อยากตานะคือตั้งมาธนาคารขอเองก็ต่ำละหนึ่งบาทสองบาทก็เขาเล่นกันได้คุณเด้อเอามาคูณหมดแล้วเท่าไหร่ไปนะ เอาให้ดีกว่าสองพันบาทนะเอาเรื่องนะบอกเลยเอาเรื่องเจ็ดนะสองพันบาทไม่เอาเรื่องนะ มาไปต่อดีกว่าคุณนะ มาไปต่อเลยดีกว่าคุณนะโอ้โห มารอโอ้โหมาคูณสิบไปอีกแล้วคุณนะโอ้โหเอาเรื่องเกมเสียแม่งเอาเรื่องคุณนะเออมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้ยมาดิโอ้เท่าไหร่แล้วอีกสิบคูณสิบแล้วก็ไปให้คุณดูนะบอกเลยเอาเรื่องเกมเสียนี่แม่งเอาเรื่องคุณดูนะ โหเสียงก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้เอ้ยเอาเอาไอสัตว์ไม่เปิดไม่ได้สี่พันห้าร้อยบาทนะเอาเรื่องคุณนะเอาเรื่องนี้ ไปกันต่อดีกว่า มาร้อยห้าสิบคูณสิบยัดเข้าไปเปล่ายัดเข้าไปอีกแล้วดูมาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะเอาเรื่องเอาดู เอาเรื่องเด้อ เฮ้ย มาอีกเปล่า มาอีกเปล่าเฮ้ย เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วก็ดูมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดบาททุกคนนะเอาเรื่องจากคุณนะบอกเลยเอาเรื่องจากไปคนดูเออ เอาเรื่องจากคุณนะเอาเรื่องเด้อบอกมา มาคูณสิบแล้วก็มาให้อีกแล้วคุณดูคูณสิบแล้วก็ให้อีกแล้ว โอ้โห เอาเปล่าเอาเรื่องคุณนะบอกเลยเกมเสียแม่งเอาเรื่องคุณนะ ผมบอกเลยเอาเรื่องจัดเถอะคุณดูเออ มาเปล่า คุยเลยเลยแค่หนึ่งเอาใช่ไหมมาว่ะมันมาคูณเท่าไหร่สองร้อยหกสิบคูณสิบแล้วก็ไปให้คนละเฮ้ยมาว่ะหนึ่งพันหกร้อยมาคนละมา ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าคุณดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามร้านแค่นี้ตั้งมือขอในการไฟขออะไรก็ตามคุณได้หนึ่งบาทสองบาทก็ก็เล่นกันได้คุณเดินก็ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย
ขอมา